สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว งงทั้งไอจีพชร์ อานนท์เชื่อหมอฉีดซิโนแวค ไหงสุดท้ายเป็นงี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลายคนต่างให้ความสนใจถึงวัคซีนโควิดเช่นเดียวกับเหล่าดาราคนดังก็ออกมาโพสต์ภาพตัวเองขนาดเข้ารับการฉีดวัคซีนพร้อมกับรีวิวอาการที่พบบ้างก็มีอาการข้างเคียงบ้างก็ไม่เป็นอะไรเลยล่าสุดพชร์ อานนท์ ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังได้เดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเผยว่าเข็มแรก ซิโนแวคไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกเลยกลัวโควิดจะรับประทานไปเสียก่อน หมอบอกวัคซีนอะไรดีเราก็ฉีดเชื่อหมอปลอดภัยไร้กังวลอย่าลืมไปลงทะเบียนฉีดกันนะปลอดภัยจริงๆใครไม่เห็นด้วยอย่าดราม่าใส่ชีวิตเราเรายอมเลือกในสิ่งดีๆให้กับชีวิตเราแน่นอนแต่สุดท้ายไม่รู้เพราะเหตุใดโพสต์นี้จึงหายไปจากอินสตาแกรมแล้ว หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ